มาเสยนะเว้ย
มา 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 มา
แนวดีแนวอยาก เบิ่งติล่ะครับ เบิ่งพาข้าวเบิ่งแน่ บ่เป็นตาให้เขาฮ้ายให้จังใด แม่นบ่นี่ พี่น้องเคยได้ติดตาม Cherd Sangkla นะ ช่องยูทูบที่มีชื่อมีเสียงอีกช่องหนึ่ง ต้องขอบคุณอย่างสูงที่ติดตามมา มื้อนี้มีการนำเสนอคลิปที่ โอ้ น่าทึ่งใจครับ โยพาอยากนะ เป็นผู้ประกอบอาหารมื้อนี้ ลองดูเบิ่งครับว่ามีหยังแน่ พินพาเพลิน <laughs> สีพาเซินน่ะเนาะ สีพาเซิน <laughs> เออ นี่ครับ ไปนี่นะครับ พี่น้องครับ เบิ่งเนี่ย อันนี้คือกุ้งครับ แม่นบ่ ก้อยกุ้งเลย ของแท้ กุ้งเต้น กุ้งเต้นตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ตำ ป่นกุ้ง
ป่นกุ้งเนาะ
อุ้ย สุดยอดเลย ปลาดุก
ได้ทอดปลาดุก
ตำบักถั่ว บักถั่วปี เออ
ของหวาน
ของหวานมีพร้อมเลยบาดนี้ นี่ ตัวนี้ มันต้องกินให้ครบหมู่อาหาร กินให้ครบอย่างหลากหลาย นี่ นี่ ผัก
ผักไส้
อุ้ย ผักไส้
บ่าวเฒ่ามักคือหยังตัวนี้
<laughs> บัดนี้ หมอพินพาเพลินก็เลยได้ปลาค่อ
โอ้ ปลาค่อ
โอ้โห โอ้ย ฮ้อน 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 โอ้ มาฮ้อนๆ อยู่เด้ บัดนี้ข้าวก็มาโฮมกันตัวละพี่น้องครับ กินข้าว โอ้ พุ่นข้าวไอฮ้อนๆ อยู่นี่เห็นบ่น่ะ พุ่นน่ะ โอ้โห
หลายเด้
มื้อนี้ครับ พี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอนเด้อ พี่น้องร่วมพาข้าวนำกันเลย มื้อนี้ฝีมือของโยพาอยาก
อ้าว เชิญครับ เชิญ
เชิญ เข้าบ่เข้า
เชิญ
เดี๋ยว เดี๋ยว ถ่าไผอีกวัน ถ่าไผ
เฮ้ย สิถ่าไผกันบ่ถ่าเมีย มาเด้อเมียมากินข้าว
จุ๋มพาหยังวัน จุ๋มพาจ้ำแจ่ว
เอาเข้าพาเข้ากันเนาะพี่น้องนะครับ เข้าพาเข้า มื้อนี้บ่ผิดหวังแม้แต่ว่าอาหารจะเป็นไข่เก่า แต่รสชาติใหม่มันจะ
เพื่อนๆ ทุกคนเด้อ เพื่อนๆ ผู้เชิญเนาะ
เออ เห็นไหมเลย
ชะงาย แดงเพื่อนนะ เพื่อนเพื่อน
โอ้
นี่ไปม่นนางต่อยเด้อหล่ามา
ทั้งกสิณ
เออ โอ้ มากินนำกัน
มา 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 พี่น้องกสิณ มา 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 เข้ามานำกัน
ทั้งกาฬสินธุ์ทั้งกรุงเทพฯ
เออ ทุกหม่องเลยเนาะ โอเค
เพื่อนทุกคนเลยครับเด้อ เชิญ
มา มา มา
อร่อย โอ้ กับข้าวเขาเป็นตาแซ่บเลย เฮ็ดเอง เมียบ่ได้มายุ่งนำดอก
บ่ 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 มาเลย เข้ามาเลย
คิดฮอดแต่ในสีเนาะ เพราะว่าเพิ่นไปอันสอนโรงเรียน โอ้ย ด็อกเตอร์นี่ ตายกูบ่ได้มากินเลยบัด
โอ้ โอ้ วันเสาร์อาทิตย์
เอาพ่อใหญ่ขึ้นบน
มา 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 หยาดบาทครับพี่น้อง
เอาลองกินมันกันนะอีพ่อใหญ่
ว้าย มันคักแต่พ่อใหญ่พินพาเพิ่นบ่ทันได้กว่าเหรอ
เออ ใบนี้เด้อพ่อใหญ่ เขาเอิ้นใบสังบ่
เนาะ โอ้
ใบสัง ใบสัง
หอมหนัง ไม่หนังว่ะ หอม
เอาจะค้ำกันหน้ามันกันนะ นี่กุ้งเนี่ย กุ้งสดๆ เลย เป็นๆ เนี่ย
มา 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 พี่น้องครับ หอมมาก เลยบัง ผู้มักปลา ผู้มักปลา
คนปลาเนี่ย
ครับเด้อ
จุ๋มผ้าหยังนี่ จุ๋มผ้าหยัง
เอาลูกโดด
จุ๋มผ้าจ้ำ
จุ๋มผ้าจ้ำ เมียโยผ้าอยาก เมียน้อยหรอก
โอ้ เมียผู้น้อย
เมียน้อย เมียน้อย เอาเมียน้อย ผมมีเมียน้อยผู้เดียวเลย
แต่ว่าหลานคือผู้ใหญ่เหรอ
หลานมันผู้ใหญ่ เมียมันน้อย
เอ้ย ตำเลย
โอ้ย เฮ้ยพี่
โอ้ย คักไหมอ่ะ เพิ่งเดียว
คันบ่แซ่บสิส่งโรงพยาบาลหมอหานพุ่นแหล้ว
โอ้ย แซ่บเพิ่นเจ้ามานำเนาะ
เฮ้ย เขาอย่าเว้าพื้นเมีย บ่เว้านำดอก อันสูตรพ่อสีเนี่ย
บ่สูตรพ่อสีบ่ โอ้ย โอ้ย กระดองหักเพิ่นว่าบ่
เออ สูตรกระดองหักของพ่อสี
มันต้องตำกับเสือโคร่ง เสือโคร่งเต้นสักโยงหักปั๊บเลยเนาะ เฮ้ย
ของพ่อสี ของพ่อ
เสือโคร่ง เสือโคร่งเขา
เราเฮ็ดดีๆ ของเราก็ได้
ยาบำรุงร่างกายก็มันเสือโคร่ง
ปวด บ่ก็ว่าสิมาก็บ่เห็นคือกัน
โอ้ย แต่
ไม่หยังก่อย
นี่แหละมันต้อง
โอ้ เสือโคร่ง
มันเนี่ยใส่
ใส่เสือโคร่ง เออ ใส่แล้วพอดี ผสมได้ละ เอาตัวเนี้ยผสมเสือโคร่งให้ อยู่กำลังเสือโคร่ง ไปจากไหน คือจะเข้าทายดอกมันใหญ่กิน
อ่ะ
เอาแล้วของผู้เสร็จ
เอามา มา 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 พอดีเลย เป็นมา มา เข้ามา เข้ามา เอา มา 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 มาได้หนึ่ง
ครับ ครับ นี่ก็ยา
พากันได้หยังกินแน่เนาะครับมื้อนี้เนาะ
หลาย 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 ในเมืองนี่ นี่แนวดีกุ้งเต้นเนี่ย
กุ้งเต้นก็มี
กุ้งเต้น แล้ว แล้วก็นี่ ตำบักถั่วปี
ปลาดุก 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 ปลาคอย่างก็มี ตัวนี้เป็นเมนูหยังครับเนี่ย โอ้ คือสุดยอดเนาะ
ตำบักถั่วปีแล้วนี่
โอ้ น้ำลายไหล โอ้
มา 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 พอดีเลยเจ้า
ครับ ครับ ครับ
มัน เอา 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 พี่น้อง
นี่เป็นลาบหมานอย่างคักเลยตัวนี้ โอ้
คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ เอา เอา เอา
เอา ยาเพิ่นเป็นไง
เป็นไง เป็นจังได
โอ้ ครับ
ดีบ่
จ่วย จ่วยเลยครับ
โอ้ย จ่วย จ่วย
ว่าเอาของบ่มีแหมาเออ
สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย
ออกมาเด้อ มากินข้าว มากินข้าว เอาจังหน่อย
เจริญอาหารแล้วบัดนี้แก้มจักหน่อยเถอะเด้บัดนี้
เอาเลย เอาเลย
เอาเลย
เอา เอา เอา
ดี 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 กำลังเสือโคร่งผสมกับ
แล้วเขา
สิ่งที่พันดอกเตอร์สีฟ้าสุด คือเขาเนี่ย
ของเธอกัน
เนี่ยหมูแห้งผักแก้มไปที่ไหนเจ้า
เมียน้อย
ใส่ก้อยกุ้งเข้าไปแล้ว เยี่ยมเลยครับ สุดยอด สุดยอดเลย แก้มกับ
ใบบักมี่สิ
ผักธรรมชาติเฮาเนาะ โอ้
ไม่ได้ยินมา มันดีครับ
ครับผมครับ
ว่าสิเอา
ถ้าทอดแห้งแซ่บ
ว่าสิเอาจุ่ม
รุ่นนู้นสิทอด
จุ่มหยังเหรอ
ว่าสิเอาจุ่มผ้าจุแล้วเพิ่นบ่กินดิบ
เออ บ่กิน เราก็อยากอยู่ คนบ่ซื้อมาแล้วอะ
เออ โอ้ ได้เยอะเนาะ จุ่มผ้าจุ
จุ่มผ้าจุเนี่ย
มีผัก ผักอีเลิศเนาะ
เนาะ ปิน
ผักอีเลิศแน่
โอ้ย
ล้วนแล้วแต่สมุนไพร
สมุนไพร
จากในเวลาที่เฮาได้มากินข้าวร่วมกันในเช้ามื้อนี้เนาะ โอ้ย เบิ่งติล่ะนะ จากที่หลายๆ พูนโจโก้ เบิ่งติล่ะบาดนี้คักบ่
มันหมดเลย
แซ่บแล้วครับ
แฟนมินลินล่ะวะ จักสิแซ่บบ่แซ่บส่ำใดพี่น้อง ร่วมพาเข้ากันแล้วครับ ต้องขอบคุณโยพาอยาก ให้พินพาเพลินมามีโอกาสมากินข้าวเช้านะมื้อนี้
โอเค
แซ่บเป็นแซ่บเลย
บ่มีปัญหา
โอ้ย แจ๋วเป็นแจ๋ว
ทุกวัน
เดี๋ยวๆ อันตัวนึงอย่าเอาเด้อ
เออ อันไหน
อย่าว่าปินพาปวงเด้อ
บ่ว่าดอก บ่ มานี่มาสิ
คือฮอดบ๊ายบาย หมอสี หมอสีพาเซิน
หมอสีพาเซิน
มันบ่ได้มานำ คือฮอดเด้อเพื่อนเด้อ เดี๋ยวๆ เดี๋ยวทานเด้อ เออ นี่ล่ะ
โอกาสมาขอบคุณอยู่ครับ
ขอบคุณ Cherd Sangkla ที่พาเฮามาเยี่ยมยามโยพาอยากในมื้อนี้เด้ เพราะว่าเขาเฮ็ดกับข้าวแซ่บอีกคือเก่า เมนูคล้ายๆ เดิม แต่ว่ามันคนละรสชาติกัน แต่ละ
เอาเด้อบัดเด้อ บ๊ายบาย ครับผม โยพาอยากบ๊ายบายแล้วครับ พอแล้ว ครับผม
ขอบคุณนะครับ